เสาร์ที่ สิบ มกราคมนี้พบกับคุณรุ้งลาวัลย์สาวล่างเล็กกระทัดรัดเขาต้องตีเนียนเป็นแม่ค้าในตลาดนัด
พ่อค้าครัวปลา เมียเมียเมียแกอยู่ไหมนั่นน่ะ ไม่อยู่แล้วฉันจะได้ไปหาแก มันเป็นปลาสดนี่เนาะ โอ๊ยตายละเมียมา โอ๊ยพอฉันมาแล้วแกก็มาเลยเนาะ
มันเกรียนจุงเบย
ต้มยำอบหัก ผัดผักแอบรักของคออย่างนักแกงจืดหน้าบูดโอ้ยสุดยอด
มันเกรียนจุงเบย
และยังต้องมาเช็คเนียนกับเพื่อนสาวคนสนิทเขาจะเนียนเกรียนและเพี้ยนขนาดไหนติดตามได้ในรายการตีเนียนเสาร์ที่ สิบ มกราคมนี้ทางช่องไทยรัฐทีวีคิดต่างอย่างเข้าใจ
มันเนียนจุงเบย